พี่น้องจ๋าเขามาก็เห็นเห็ดเถาเลยบางเนี่ยโอ้ย ยังเหลือให้เราเก็บไหมเนี่ย เพิ่นเถาไปแล้วพี่น้องจ๋า ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดู บ่เอานอตจาดอกนี่ไปไปหาเบิ่งข้างในเนาะจ้ะเนาะ เผื่อเขาจะยังมีเหลือให้เราเก็บเนาะไปจ้ะ พี่น้องจ๋าเบิ่งแน่สองดอก เห็ดลักออก ลักออกแต่โดนบ่เนี่ยฮะเห็ดไหม เบิ่งแน่ โอ้ยเนาะ พี่มาช้าไปเหรอเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งก่อนค่ะโอเค ขาก็ยังแข็งอยู่เด้อพี่น้องแม่ปู ถอนแล้วนะ เกิดน้ำกันวะนี่ไหม โอ้ยเนาะ ก็เริ่มดำหมดแล้ว หมดแล้ว เดี๋ยวเอาไปหนึ่งเนาะจะเอาไปหนึ่งเนาะ ตัดขาให้ปันพี่น้องเด้อจะเด้อ เอาเป็นแมงแล้วเนาะนี่นี่ นี่เด้อจ้ะนี่ สองดอกแก่ๆ ไปไปต่อไปจ้ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแม่ปูเด้อจ้าเมื่อนี้ก็มาพบแม่ปูในป่าอีกแล้วเด้อจ้า เฮ้ยมาหาเห็ดแต่จะได้อยากเขามาหาเห็ดผึ่งแล้วเนาะอาทิตย์นี้ยังบ่ทันได้มาเลยกะ แม่ปูได้แล้วได้สองดอกนี่ดอกใหญ่ๆเนาะ ถ่ายเบิ่งแล้วมาทางนี้แม่ปูก็ย่างมา ย่างมาย่างมาอีกหน่อยเด้อจ้าแม่ปูก็ไม่เห็นอีกหนึ่งดอกงามมากเลยพี่น้องไปไปไปเบิ่งจ้ะ นี่อยู่ข้างหน้าแม่ปูนี่ไปเปลี่ยน นี่จ้าพี่น้องจ้านี่ดอกงามไหมเนี่ย นี่สีสวยมากเลยนะคะ สีเข้มมาก ถ่ายรูปกัน แน่นมาก นี่เด้อจ้า สวยงามมาก หนึ่งดอก ตัดขาก่อนนะจ๊ะนะ ลมแห้งขนาดเลยพี่น้องจ้ามื้อนี้ โอ้ยขา ขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วนะ นี่เด้อจ้าแม่ปูตัดออกเพราะว่า แมงเจาะนะจ๊ะเนาะไป ไปหาต่อจ้ะ จ้าอีกดอกหนึ่งด้วยจ้ะ งามๆแล้วจ้ะเด้อ ตัดขาก่อนนะจ๊ะเนาะ แม่ปูนึกว่าเขาบ่ได้ออกได้ป่านี่ ที่ไหนได้ จนว่าเถาหมดแล้ว อืมจ้ะจ้ะ ขาเขาแมงด้วยจ้ะแม่ปูก็เลยตัดออกหลายเนาะ ไปไปหาอีกเนาะจ้ะ เห็นแวบๆตรงนู้นใช่เห็ดไหม โอ้ย มาบ่ทัน สิเถาบ่แล้วเห็ดก็ได้ สีแดง เห็ดสีแดงเลยพี่น้องป่านี่ มีอยู่ดอกเดียวพี่น้องจ๋า อยู่คนเดียวโดดๆ Home Alone โอเคอยู่จ้ะ โอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มาตัดขามาทางนี้ อืมขางามมาก ยังไม่โดนอะไรเจาะ เดี๋ยวจ้ะ ได้หาดอกแล้ว จ้ะสองดอกงามๆนี่ อยู่ใกล้กัน เดี๋ยวจ้ะ มาจ้ะ หนึ่งดอก อืมผู้ใดมาตัดไว้นอนอยู่เนี่ย ตัดแล้วคือบ่เอาอันนี้คือเห็ด นะ เขามาเก็บแล้วเขาก็บ่เอาบ่เข้าใจ เอาเราก็เอาไปแล้วกัน ดอกหนึ่งจ้ะเนี่ย น้องจ้ะ ลี่อยู่ข้างต้นไม้นี่ ลี่อยู่นี่นะคะ ตัดขากัน เมื่อนี้แม่ปูสิเก็บแต่เห็ดผึ่งนะพี่น้อง เก็บแต่เห็ดผึ่งหวานนะคะ เห็ดน้ำหมากเห็ดหยังแม่ปูบ่เก็บเนาะ กลางเดินเลยนะคะคุณ ตรงนั้นบ่รู้แมนบ่ไปเบิ่ง อันนี้ไม่มีหนอนเลยนะคะทุกคนนี่ ขาวจั๊วะ ดำเลยเห็ดผึ้งสีน้ำตาลนะพี่น้องเนาะ โอ้ยแก่แล้วหรือเปล่าเนี่ย โอเคหรอกเนาะ โอเคอยู่ พี่น้องจ้า งามๆเลยนะจ้า เออสองดอก สองสาว เห็นบ่เห็นบ่ ดอก ดอกนี้ด้วย อันนี้แตกแล้ว โดนอะไรแชะ โอ้ย หัก อันนี้ดอกเล็กๆเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ดอกนี้ดอกนี้ เสียงลมแห้งมากพี่น้องจ๋า ถ้าเกิดว่าเสียงบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ แม่ปูเคยเอาไม้ใส่แล้วแต่ว่า มันชอบ error error นะ เนาะ เวลาจ้าฟังเสียงธรรมชาติไปด้วยเนาะไปไปต่อไปต่อ เห็นเปิงเซิงปังซาง ใช้ได้ไหมนี่พี่น้องจ๋า สามดอก โอ้มันแก่เบ่แล้วมัน ได้ดอกหนึ่งแล้วจ้ะเนาะ โอเคอยู่จ้ะ หนึ่งดอก ก็ ดอกที่สองโอ้ยเริ่มนิ่มแล้วนะ ขาก็นิ่มแล้วพี่น้องอันนี้นะ อันนี้โอเค ขาเพิ่นไม่นิ่มเท่าไหร่ แต่นี่ขานิ่มละ นิ่มแล้วไม่เอาเนาะ ได้สองดอกพี่น้องโอ้ยเถ่าเบิดเนาะ เป็นหนึ่งกินกับแจวนะพี่น้องเนาะ ไปไปต่อไปจ้า เฮ้ย เฮ็ดคือบานไปแล้วอันนี้นะ บานหมดแล้ว แก่หมดหรือยังเนาะ ได้แต่เฮ็ดเถาแล้วมัน เพิ่นอันนั้นแล้วเพิ่นอ่อนแล้วจ้ะ เพิ่นนิ่มแล้ว นี่แต่เฮ็ดเถา ไปต่อยังไงก็ยังเหลือให้เราเก็บอยู่ หนึ่งดอก มีหนอนเนาะ ตัดหนอนออกพี่น้องจ๋า จ้ะ ไปช่วงนี้ เลยพี่น้องเอ้ย เห็ดเท่าด้วยอะไรด้วยเนาะ ได้พอแกงอยู่จ้ะเนี่ย อุ้ยชื่นใจนี่ดอกนี่งามพี่น้อง พี่น้องจ๋าดอกนี่สวยสวยสวย ย่างมาบักไก่ได้เนี่ย จ้ะ สวยงามมาก มาตัดขากันจ้าประธานเนี่ย สวยงาม พี่น้องเข้าไปเมื่อตะกี้นี่หนึ่งชั่วโมง ดอกแก่บ้าง ดอกอ่อนบ้างนะจะเด้อนี่ นี่เด้อจ้า เห็ดผึ้ง เอามาพี่น้อง ดอกเขาบานแล้วเขาได้เต็มกระต่ายแล้วเดี๋ยวสิเขาไปเปิดตรงนี้อีกแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเนาะไปไปต่อจ้าพี่น้องจ้า เขาแก่ไหมเนี่ย วาสนาสิเจอแต่เห็ดเถานี่บ่ นมๆไม่มีแล้วจ้า แก่แล้วพี่น้องจ๋า ขาเพิ่นก็นิ่มแล้วเนาะ ไปไปต่อเจอแล้วงามๆพี่น้องจ๋านี่เด้ อ่อนๆเขาก็มีนะ นี่ไง ตัดขาเพิ่นเบิ่งก็ได้จ้า ไปต่อ โดนแมงเจาะหรือยังตัวนี้ โอ้เพิ่งโผล่พี่น้อง มันเพิ่งโผล่ขึ้นมา โอ้ตัด เยอะไปขออภัยด้วยพี่น้อง นี่ อีกหนึ่งดอก เห็นทีละดอกพี่น้องจ้ะ ไม่มีเพื่อนเลยเหรอ อ่า ก็ยังดีก็พอเห็นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้แก่หรือยังเนี่ย เห็ดผึ้งสีน้ำตาล แก่แล้ว โดนแมงกินหมดละ จ้ะ สามดอก ตัดขานิดนึงนะ พี่น้อง เห็ดผึ้งสีน้ำตาลจ้ะเนี่ย ดอกอ่อนๆ ก็ดอกนี้ด้วย ก็ดอกนี้ด้วย โอ้ย เจอห้าดอกเลยจ้ะ นี่ แกงแซ่บนะนี่พี่น้องเอ้ย แกงอร่อยนะคะ งามมากเลย แมงยังบ่เจาะ ปกติถ้าเจอก็คือแมงเจาะ เห็นอีกแวบๆแล้วพี่น้อง เนี่ย โอ้ยกวาง แมงเยอะไปหน่อย เจออีกแล้วจ้า โอ้ว่ากำลังจะออกไปนะเนี่ย เจอสองดอก ดอกนี้งาม สิออกเมื่อละพี่น้องจากคำแล้ว ได้เห็ดหนึ่งกระตา เพราะฉะนั้นนี่เห็ดแม่ปู ดอกเล็กดอกใหญ่ด้วยผสมกัน วันนี้แม่ปูเก็บแต่เห็ดผึ่งแล้วจ้ะเด้อ เห็ดน้ำหมากเห็ดอันก่อเห็ดหลายตอนแม่ปูบ่เก็บเนาะ ช่วงนี้เรามีเห็ดผึ้งแล้วกินเห็ดผึ้งเนาะพี่น้องเนาะไปต่อออกไปเลยออกเมื่อจะออกเมื่อไปเทิบเจออีกเนาะพี่น้องเนาะไปไป น้องสงสัยกวาง โอ้ยนี่โอเคอยู่ด้วยจ้ะ สงสัยกวางเพื่อนมาสิกินเนาะ เดี๋ยวเราก็เก็บเลย พี่น้องจ๋า อุ้ยนี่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  ดอกงามมากเลย นี่จ้า หนึ่งดอก ตรงนี้อีกนะคะ นี่ โอ้ยอันนี้เน่าแล้ว ถ่ายรูป โอ้ยกลวง แต่ว่าดอกเขายังโอเคอยู่ ดอกเพื่อนยังโอเคอยู่ เดี๋ยวมาตัดนะแต่นะ กวงละ เดี๋ยวเห็นตรงโน้นอีกสองดอก อันนี้เน่าแล้ว โอ้ยอันนี้ก็เน่า โอ้ยอันนี้ก็เน่าแล้วทุกคน เอาได้ขา นี่อันนี้กำลังโผล่ กำลังจะโผล่นะโอ้ยก็นิ่ม ได้สำนี้พี่น้อง ได้สามดอกแล้วมาตัดขานะจ๊ะเนาะ เน่า นี่พี่น้องจ้า นี่ดอกใหญ่ก็เลยสิได้เต็มกระตาแล้วนะจ้ะ ก่อนกลับอยู่กลางถนนพี่น้อง ดอกนี้ก็อยู่กลางถนน เดี๋ยวผมจะมาตัดขาก่อนสองอันสุดท้ายนี่ สองดอกสุดท้าย อืม ได้สำนีพี่น้อย เป็นเชื้อราเป็นแดงแดงเหลืองๆอ่ะ เราต้องตัดออกนะถ้าแบบนั้น ไปไปทางนี้พี่น้องเมื่อเด้อจ้ะไปทางนี้ สิมาเฮ็ดคลิปปันพี่น้องเมื่อแล้วเด้อจ้ะไปบ๊ายบายขอบคุณค่ะเด้อจ้าเฮ็ดก็ได้ กะขอลาพี่น้องไปแค่นี้เด้อจ้ะคลิปนี้เนาะ กะ เฮ็ดก็พอมีให้เก็บอยู่พี่น้องแต่ว่าก็ต้องย่างโดนเติบได้เพื่อที่เจอเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าส่วนมากเป็นดอกบานเสีย แม่ปูเสียดายเห็นขาแข็งอันนี้เขาแข็งอยู่แม่ปูก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวไปเฮ็ดคลิปปันพี่น้องเบิ่งกันได้อพี่น้องเด้อ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ